ก็สวัสดีทุกคนนะครับ งานอดิเรกของเราเนี่ยก็จะเป็นการอ่านหนังสือแล้วก็การเรียนนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราใช้เทคนิคในการเรียนแบบ Pomodoro ซึ่งเป็นการจับเวลาเรียนแล้วก็เวลาพักนั่นเอง และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Ondemand สาขาสุพรรณบุรี ซึ่งวันนี้ผมมาเรียนในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ กับพี่เกรซสุดหล่อคนนี้เลย ซึ่งวันนี้ผมมาเรียนที่สาขา Ondemand แบบคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาเรียนที่สาขา คุณก็สามารถเรียนผ่านแอป Learn Anywhere ของ Ondemand ได้ทุกที่ทุกเวลา และถ้ามีคำถามก็สามารถถามผ่านเคลียร์ได้เลยครับ ไม่ว่าทุกคนจะเรียนแบบคอมหรือเรียน Learn Anywhere ทุกคนก็อย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับ เมื่อครบ 50 นาทีเราก็จะพักเป็นเวลา 10 นาทีนะครับ แน่นอนว่ากองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้อง เมนูวันนี้เป็นสปาเกตตี้ เรามานั่งกินที่เคาน์เตอร์ของ Ondemand ได้คุยกับพี่ๆที่ Ondemand แล้วก็เพื่อนๆ บอกเลยว่าเป็นการกินที่มีความสุขสุดๆไปเลย แต่แน่นอนว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ แล้วก็เอาช็อกโกแลตปิดท้ายไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นการจบคลิปวันนี้ครับ